พามาดูความเจริญของเมืองไทย น้ำไหลไฟสว่าง ศรีวิไลของประเทศไทย นี่คือความเจริญรุ่งเรืองที่ประเทศไทยพัฒนามาแล้ว ได้ให้เห็นแบบนี้แล้ว สุดยอดจริงๆ ความเจริญรุ่งเรืองเป็นแบบนี้เองท่านผู้ชม มีตึกสูงๆ สวยๆ งามๆ แบบนี้แล้ว อยู่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือดินเนอร์ลอยกันแบบนี้เนาะ นี่แหละศรีวิไลประเทศไทย สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาให้คนทั้งโลกมาดูมาเที่ยวมาเยือน ถ้าใครมาไอคอนสยาม แน่นอนต้องขึ้นมาชมวิวอยู่ชั้น 7 ไอคอนสยาม แบบนี้แน่นอน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยงามอลังการ ประเทศไทยทำได้แบบนี้ ดูเลยท่านผู้ชม ทำได้จริงๆ นี่คือโลกอีกใบของประเทศไทย โลกนี้มีอีกใบแน่นอนเนี่ย เห็นไหม คนมาดูกัน มาถ่ายรูปกัน ฝรั่งต่างชาติมาเยือน โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ ความสวยงามของประเทศไทย เมืองไทย เขยไทยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยไทยขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ